คนส่วนใหญ่ที่ชอบรถไฟฟ้าจะชอบดีไซน์โดยเฉพาะมือเปิดประตู
อืมครับ
ส่วนใหญ่เขาจะดีไซน์ให้มือเปิดประตูเนี่ยมันยุบเข้าไปแล้วก็สไลด์ออกมาใช่ไหมฮะ
ครับ
บอกเลยครับว่า ในปี 2027 อีก 2 ปีข้างหน้า
ครับ
รถในประเทศจีนที่ผลิตในประเทศจีนจะไม่มีมือเปิดประตูแบบซ่อนได้อีกต่อไปเพราะจีนจะแบนสิ่งนี้ครับ
ครับ ครับ อืม
ช่วงแนะนำตัวเนี่ยสั้นลงแล้วนะครับพี่หลามมี3ช่องครับ IT ก็ล้ำหน้าโชว์ถ้าเป็นเรื่องรถก็ขับรถดีๆและถ้าเป็นเรื่องอวกาศก็ช่องเรื่องเล่าอวกาศฝากกดซับกดติดตามทั้ง3ช่องเลยนะครับเอาไปดูกันต่อทำไมเขาถึงต้องแบน
ครับ
เกิดอุบัติเหตุมาเยอะมากเพราะไอ้ระบบซ่อนมือเปิดประตูเนี่ยมันเป็นแบบว่าระบบอิเล็กทรอนิกส์
ครับ ครับ ครับ
พอเวลารถเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
นะฮะเปิดไม่ได้เปิดไม่ออก
ครับ ครับ
เอาช่วยเหลือคนที่อยู่ในรถไม่ได้
อื
ก็สร้างความอันตราย
ม อืม
นะฮะเขาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ผู้ผลิตเนี่ย อ้างความ luxury
ครับ
อ้างความ aerodynamic
หลักๆเนี่ยผมว่านอกจาก luxury คือค่า CD หรือ aerodynamic ค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทาน
เขามีการพิสูจน์มาแล้วครับเขาบอกว่าไอ้ประตูแบบหุบเข้าไปได้เนี่ยนะฮะช่วยให้ค่า
ครับ
CD เนี่ยนะฮะลดลงไปแค่ 0.005 แค่นั้นเอง
ผมว่าไม่ต้องพิสูจน์หรอกครับในการที่เราอยู่กับรถมานานอ่ะผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ต่าง
ครับ มันไม่ได้ช่วยเลยครับ
คือคุณพับกระจกมองข้างอาจจะเยอะกว่าด้วย
สุดท้ายเนี่ยมือเปิดประตูคุณซ่อนเข้าไปนะแต่คุณเปิดกระจกแล้วให้หมาคุณโผล่หน้าออกมารับลมนะนั่นนะแอโร่แย่กว่าอีก
ไม่แล้วขับรถเนี่ยขับรถอยู่เนี่ยพี่กระจกมองข้างอ่ะผมว่ากินลมมากกว่ามือเปิดเนี่ย
ผมว่าปิดกระจกมองข้างพับกระจกมองข้างยังดีสักกว่า
งั้น เก็บกระจกมองข้างมันน่าจะได้แอโร่ดีกว่ามือเปิดอีกฮะ
ใช่ใช่ไปปิดรูที่กิวระบายความร้อนหน้ารถยังแอโร่ดีกว่า
ครับ อ่าฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นที่จีนเนี่ยตอนนี้เริ่มประสบปัญหาแล้วนะฮะ
ครับ
เขาก็จะเริ่มพิจารณาออกกฎงานฮะหน่วยงานกำกับเนี่ยเตรียมออกกฎห้ามใช้เลยนะฮะว่ามาตรการห้ามใช้มือจับประตูแบบซ่อนเต็ม
ครับ ครับ ครับ
นะฮะ โดยจะอนุญาตเพียง มือจับประตูแบบกึ่งซ่อน semi hidden หรือแบบดั้งเดิมเท่านั้น
ครับ ครับ
ที่สำคัญคือจะต้องมีกลไกสำรองแบบ mechanic ที่จะต้องเปิดได้ในกรณีไฟฟ้าขัดข้องด้วย
อืม
นะฮะซึ่งตอนนี้กฎกำลังร่างมาตรฐานใหม่อยู่
ครับ
น่าจะเสร็จภายในเดือนนี้ แต่เวลาประกาศกฎออกมาเนี่ย
ต้องมีเวลา
เวลาอยู่ในสายอุตสาหกรรมเนี่ย
ครับ
มันมีรถแมพที่เขาผลิตมาแล้วหรือเขากำลังจะออกเขาอะไรเขาเตรียมการอยู่เนี่ยเขาก็จะต้องมีช่วงเวลาผ่อนผัน
ครับ ครับ ใช่ครับมันต้องมีช่วงเวลาตกใจไหมครับนี้
ช่วงตกใจช่วงผ่อนผันเนี่ยก็จะเริ่มต้นนะฮะนับกันตั้งแต่หลังจากเดือนหน้าไป
ครับ ครับ
แล้วไปมีผลก็คือเดือนกรกฎาคม
ครับ
ปี 2027 หลังจากนั้นต้องผู้ผลิตทุกฝ่ายต้องปรับ
ครับ
ขบวนการผลิตของตัวเองให้หมด
ครับ
กลับมาเป็นมือเปิดแบบเดิม ซึ่งผมชอบมากนะฮะเพราะว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไร
ครับ ครับ
นะฮะ
ซึ่งจริงๆอันเนี้ยในเรื่องของมือเปิดเนี่ย
ฮะ
โดยส่วนตัวครับถ้าผู้ชมดูรีวิวผมรีวิวผมก็จะพูดอยู่เสมอว่า
ครับ
ผมอาจจะเป็นคนโอแฟชั่นผมชอบมือเปิดประตูปกติ
แบบดั้งเดิม
แบบที่เกี่ยวแล้วดึงเปิดได้เลยไม่ต้องซ่อนไม่ต้องเก็บไม่ต้องอะไรเข้าไป
เว้าเข้าไปเลยครับเว้าเข้าไปเลยทำด้ามให้มันเสมอตัวรถแล้วก็เว้าเข้าไปแล้วก็เอื้อมมือเข้าไปดึงกึกอย่างนี้ดีที่สุด
ครับ ครับ ครับ
นะฮะ ซึ่งแอโรไดนามิกไม่ใช่ประเด็นครับ
ครับ
แต่ประเด็นคือความปลอดภัยครับในการเปิดและปิดในยามที่เกิดอุบัติเหตุหรือฉุกเฉิน
อือฮึ
การช่วยเหลือ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้น แฟชั่นที่เราเห็นกันใน 2-3 ปีนี้
ครับ
อีกหน่อยอาจจะเป็นเรื่องประหลาดสำหรับคนในยุคหน้าละ อุ้ย
อ้าว
รถสมัยนั้นทำไมมือเปิดเป็นแบบนี้อ่ะ แล้วมันเปิดยังไงอ่ะสมมติไม่มีไฟจ่ายเข้าไปแล้วมันจะออกมายังไงมันจะเปิดยังไง ก็เป็นแบบให้ลูกหลานแซวกันได้วันข้างหน้า
ครับ ครับ
นะฮะ